โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ 10 เกร็ดความรู้ ราชินีแห่งโชซอน 1. ราชินีของโชซอนเรียกว่าวังบี เมื่อสิ้นพระชนม์ไป จะได้รับการเขียนพระนามที่หน้าหลุมพระศพว่าวังฮู ส่วนการเรียกแบบลำลองจะเรียกว่าชุงจรมามะ หรือถ้าผู้เรียกมีสถานะสูงกว่า ก็เรียกว่าชุงจรเฉยๆก็ได้ ซึ่งเป็นการเรียกตามตำหนักที่ประทับส่วนใหญ่ของพระมเหสี นั่นก็คือตำหนักชุงกุงจร 2. ตลอดสมัยโชซอน มีพระราชินีทั้งหมด 51 พระองค์ 3. ใน 51 พระองค์นี้ มี 11 พระองค์ที่ได้รับการสถาปนาพระอัฐิที่หน้าหลุมพระศพให้เป็นพระราชินีหลังจากที่ได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว บางพระองค์ก็ได้รับการสถาปนาพระอัฐิหลังจากที่สิ้นไปแล้วเป็น100 ปี และมีราชินีอีก2พระองค์ที่ได้สถานะเป็นราชินี เพราะต้องขึ้นเป็นพระพันปี เนื่องจากสวามีที่สิ้นไปของพระนางนั้น ได้รับการสถาปนาพระอัฐิที่หน้าหลุมพระศพให้เป็นกษัตริย์ รวมทั้งโอรสของพระนางก็ได้ขึ้นครองราชย์ด้วยทำให้พระนางได้สถานะราชินี และได้ขึ้นเป็นพระพันปีนั่นเอง 4. ตลอดสมัยโชซอน มีราชินีที่โดนปลด โดยที่ไม่ได้รับตำแหน่งคืนทั้งหมด3พระองค์ องค์แรกคือมเหสียุน หรือราชินีเชฮอน มเหสีองค์ที่2ในพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่9 โดนปลดเพราะความหึงหวง ภายหลังโดนประทานยาพิษ เพราะเชื่อว่าพระนางเข้าไปยุ่งกับการเมือง แต่บ้างก็ว่าพระนางถูกพระพันปีและพระสนมกลั่นแกล้ง ท่านที่2คือราชินีสกุลซิน มเหสีของพระเจ้ายอนซัน กษัตริย์องค์ที่10 โดนปลดเพราะสวามีโดนยึดอำนาจ และท่านที่3คือราชินีสกุลยู มเหสีของพระเจ้าควางแฮกษัตริย์องค์ที่15 โดนปลดเพราะพระสวามีโดนยึดอำนาจ ปัจจุบันมีความพยายามคืนฐานะให้พระนางและพระสวามีแต่ก็ไม่สำเร็จ 5. นอกจากนี้ยังเคยมีราชินีอีกหนึ่งพระองค์ที่เป็นสนมเอกมาก่อน แล้วต่อมาก็ถูกลดขั้นให้กลับไปเป็นสนมเอกตามเดิม นั่นคือพระสนมจางฮีพิน สนมเอกในพระเจ้าซุกจง กษัตริย์องค์ที่ 19 ที่ครั้งหนึ่งเธอได้ขึ้นเป็นราชินี และได้เป็นนานกว่าราชินีโชซอนบางพระองค์เสียอีก แต่สุดท้ายเธอก็โดนปลดและสิ้นพระชนม์ในฐานะพระสนมเอก 6. ราชินีองค์แรกของโชซอนที่ดำรงตำแหน่งขณะยังมีพระชนชีพอยู่ คือราชินีซินด็อกสกุลคัง ภริยาคนที่2ของพระเจ้าแทโจ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรโชซอน ส่วนภริยาคนแรกของพระเจ้าแทโจนั้น ได้รับการสถาปนาพระอัฐิที่หน้าหลุมพระศพ 7. ราชินีองค์สุดท้ายของโชซอน ถ้านับแค่สมัยโชซอน ก็จะเป็นราชินีมยองซองสกุลมิน มเหสีในพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ 26 แห่งโชซอน แต่หากนับรวมสมัยจักรวรรดิเข้าไปด้วย ราชินีคนสุดท้ายก็จะเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีซุนจองฮโย หรือราชินีซุนจองสกุลยุน มเหสีองค์ที่2ในพระเจ้าซุนจง กษัตริย์องค์ที่ 27 แห่งโชซอน และจักรพรรดิองค์ที่2แห่งจักรวรรดิเกาหลี 8. ราชินีโชซอนที่อยู่ในตำแหน่งนานที่สุด คือพระราชินีซุนวอนสกุลคิม มเหสีในพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์องค์ที่ 23 โดยพระนางทรงอยู่ในตำแหน่งราชินีถึง 34 ปี 9. ราชินีโชซอนที่อยู่ในตำแหน่งสั้นที่สุด คือพระราชินีทันกยองสกุลซิน มเหสีในพระเจ้าจุงจง กษัตริย์องค์ที่ 11 โดยพระนางทรงอยู่ในตำแหน่งราชินีเพียง 7 วันเท่านั้น ก็โดนเหล่าขุนนางร่วมกันถอดถอนเพราะเรื่องการเมือง โดยที่พระสวามีของพระนางนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะขุนนางนั้นก็ยึดอำนาจมาให้พระสวามีพระนางเช่นกัน 10. รัชสมัยเดียวของโชซอนที่บัลลังก์ราชินีว่างลง ไม่มีราชินีของประเทศ ก็คือรัชสมัยของพระเจ้ามูลจง กษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งโชซอน เนื่องจากทรงสถาปนาพระอัฐิให้แก่พระชายาที่สิ้นไปให้เป็นพระราชินี เพราะทรงเป็นพระมารดาของรัชทายาทเพียงองค์เดียวของพระองค์ และสมัยของพระองค์ก็ไม่ได้มีการแต่งตั้งราชินีองค์ใหม่อีกเลย สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ